กลุ่มเพื่อนห้าคนยืนอยู่หน้าบ้านของนัทที่วันนี้ได้รับการตกแต่ง ให้ดูอบอุ่นเหมือนเป็นการรวมตัวของกลุ่มเพื่อนเก่า ทั้งห้าคนนี้เรียนรู้จักกันมาตั้งแต่สมัย มหาวิทยาลัยเมื่อจบการศึกษาพวกเขาก็แยกย้ายไปตามทางของตัวเองแต่วันนี้พวกเขามีแผนที่จะแก้ไขความห่างหายด้วยการไปตั้งแคมป์ในป่าห่างไกลจากเมืองใหญ่ เฮ้ยทุกคนไปตั้งแคมป์กันเปล่าที่ที่มีบรรยากาศเงียบสงบแบบนี้ดีนัก นัทพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้น อย่าเพิ่งพูดแบบนั้นดินัทถ้าจะไปคงต้องหาที่ที่ปลอดภัยหน่อย แป้งเพื่อนหญิงในกลุ่มพูดขึ้นเสียงเครียดเล็กน้อย ป่าที่ยังไม่เคยมีคนไปเดินมันอันตรายนะ กลัวอะไรเราก็ไปกันหลายคนแล้ว ก็แค่สองวันเองน่าจะไม่มีอะไรหรอก แพทพูดพลางยิ้มมองเพื่อนๆทุกคน ใช่ใช่น่าจะดีถ้าไม่ใช่ป่าแปลกๆนะ ตั้มหนุ่มหล่อในกลุ่มพูดเสริม กลุ่มเพื่อนตกลงกันแล้วว่าในสุดสัปดาห์นี้พวกเขาจะไปตั้งแคมป์ในป่าแห่งหนึ่งที่ห่างไกลจากเมืองใหญ่ ซึ่งชื่อเสียงของมันมักถูกเล่าขานในเรื่องความลึกลับมีเพียงไม่กี่คนที่เคยไปตั้งแคมป์ในที่แห่งนี้แล้ว หายไปโดยไม่มีใครรู้ว่าหายไปไหน วันเสาร์ที่สดใสพวกเขาจึงตัดสินใจออกเดินทางโดยรถยนต์ แผนการของพวกเขาคือการไปถึงที่หมาย ในช่วงเย็น เพื่อให้ตั้งแคมป์ในตอนกลางคืนแต่เมื่อพวกเขาเริ่มออกจากเมืองไปลึกเข้าไปในป่าพวกเขากลับเริ่มสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงบางอย่างในอากาศ บรรยากาศรอบๆเริ่มมืดลงเร็วผิดปกติฟ้าครึ้มปกคลุมไปด้วยเมฆดำหนาทึบเสียงนกร้องในป่าเงียบหายไปสัญญาณโทรศัพท์เริ่มหายไปทีละน้อยจนสุดท้ายพวกเขาก็ไม่สามารถติดต่อใครได้ เฮ้ยทำไมเริ่มมืดเร็วจังแป้งบ่นขณะที่ทุกคนมองไปที่ท้องฟ้าที่เริ่มครึ้มลงเรื่อยๆไม่รู้ว่าเมื่อกี้เพิ่งจะสว่างแต่ตอนนี้เหมือนมืดลงเร็วกว่าปกติ ตั้มพูดขับรถไปข้างหน้าพร้อมกับกระชับพวงมาลัย เอ้าไม่ต้องกังวลหรอกเรามาถึงจุดหมายแล้วแพทพูดด้วยความมั่นใจขณะเห็นป้ายที่บอกทางไปแคมป์ที่พวกเขาเลือก ทันใดนั้นพวกเขาก็เห็นสิ่งแปลกตาบ้านไม้หลังหนึ่งท่ามกลางป่ามันตั้งอยู่โดดเดี่ยวไม่มีไฟไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆทำให้มันดูเหมือนถูกทิ้งร้างมานานหลายปี แปลกนะทำไมบ้านหลังนี้อยู่ในที่นี้ได้ยังไงณัฐถามด้วยความสงสัย บ้านพักร้างเหรอมันดูไม่น่าเข้าไปเลยนะแป้งพูดเสียงเบาแต่ทุกคนในกลุ่มกลับรู้สึกอยากรู้เรื่องของบ้านหลังนั้นมากขึ้น เอาล่ะไปดูหน่อยไหมข้างในอาจจะมีอะไรที่น่าสนใจแพทเสนอ แม้ว่าจะรู้สึกกลัวเล็กน้อยแต่ความอยากรู้อยากเห็นทำให้พวกเขาตัดสินใจเดินเข้าไปใกล้บ้านหลังนั้นจนถึงประตูบ้านที่ถูกปิดไว้ด้วยสายเชือกเก่าๆพวกเขาผลักประตูเข้ามาและพบว่าภายในบ้านเงียบสงบ และเต็มไปด้วยฝุ่น ดูเหมือนจะไม่มีใครอยู่ที่นี่นะตั้มพูดเสียงแหบๆขณะเดินสำรวจภายในบ้าน ทุกคนต่างก็สังเกตเห็นถึงบรรยากาศที่หนาวเย็นและแปลกประหลาดไม่มีเสียงของสัตว์ป่าหรือแม้แต่เสียงลมเลยทุกสิ่งเงียบสนิทจนรู้สึกถึงความไม่สบายใจที่เริ่มเข้ามา ห้องนี้เหมือนถูกทิ้งไว้จริงๆแป้งพูดขณะยืนอยู่กลางห้องที่มีเฟอร์นิเจอร์เก่าๆถูกทิ้งร้าง แปลกนะไม่มีใครมาที่นี่เหรอณัฐถามแต่ในขณะที่เขากำลังพูดเสียงบางอย่างที่ไม่สามารถบรรยายได้ก็ดังขึ้นจากมุมมืดในห้องทำให้ทุกคนสะดุ้ง เสียงนั้นเหมือนเสียงกระซิบเบาๆที่พูดว่าออกไป ทุกคนหยุดนิ่งหัวใจเต้นรัวไปกับเสียงที่ได้ยินทุกคนมองหน้ากันอย่างสับสน และเริ่มรู้สึกถึงบางสิ่ง ที่ไม่ปกติที่เกิดขึ้นภายในบ้านนี้ กลุ่มเพื่อนยืนอยู่ตรงทางเข้าของบ้านพักร้างที่ดูเหมือน จะไม่มีใครอยู่มันตั้งอยู่ลึก ในป่าไกลจากทางหลวงบ้านหลังนี้ทำจากไม้เก่าๆดูเหมือนจะมีอายุหลายสิบปีและมีสภาพเสื่อมโทรมมากบริเวณรอบๆถูกปกคลุมไปด้วยพงหญ้ารกและต้นไม้ที่เติบโตขึ้นจนทำให้มันดูเหมือนหลงหายไปจากโลกภายนอก เฮ้ยพวกเราเข้าไปดูหน่อยดีไหมแป้งถามด้วยเสียงที่แฝงความลังเล เออพวกเรามาถึงแล้วก็ต้องเข้าไปดูสักหน่อย ถ้าไม่เข้าไปเดี๋ยวก็กลับมาพูดกันไม่รู้เรื่อง ตั้มพูดด้วยน้ำเสียงที่ไม่แสดงความกลัวแต่ก็พยายามทำให้ดูเหมือนว่าตัวเองไม่กลัวอะไร ทุกคนพยักหน้าตกลงและเริ่มเดินเข้าไปในบ้านประตูไม้เก่าที่ดูเหมือนจะไม่เคยเปิดมานานถูกปิดไว้ด้วยเชือกเส้นใหญ่ แต่เมื่อณัฐลองดึงเชือกเบาๆประตูไม้ก็เปิดออกอย่างง่ายดายเสียงครืดของบานประตูทำให้ทุกคนรู้สึกวิววิวในใจ ภายในบ้านมืดมากถึงแม้จะเป็นช่วงบ่ายแต่แสงจากภายนอกแทบไม่สามารถทะลุผ่านหน้าต่างที่ปิดสนิทได้เลย ความเงียบทำให้บรรยากาศในบ้านยิ่งดูน่าขนลุกข้าวของทุกอย่าง ภายในบ้านมีฝุ่นหนาและมีอายุเก่าแก่ทุกอย่างดูเหมือนถูกทิ้งไว้โดยไม่มีการดูแล ดูเหมือนจะไม่มีใครอยู่ที่นี่จริงๆแป้งพูดเสียงเบาเธอเดินสำรวจรอบๆห้องหลักของบ้านหยิบขึ้นมาบางสิ่งบางอย่างจากชั้นวางที่เก่าๆซึ่งมันเป็นหนังสือเก่าฉบับหนึ่งที่ห่อหุ้มด้วยผ้าป่านที่ซีดจางจากเวลา นี่มันอะไรนะแป้งพลิกดูหนังสือที่เก่าแก่ภายในมีลายมือเขียนบางอย่างแต่ไม่สามารถอ่านได้ นัทเดินมาหาและมองไปที่หนังสือในมือของแป้งเขาจึงหยิบมันมาดูและพูดขึ้น ไม่เคยเห็นหนังสือแบบนี้มาก่อนเลยนี่มันเหมือนอะไรสักอย่างที่เกี่ยวกับการสาปแช่ง สาปแช่งหยุดพูดเรื่องแบบนั้นเถอะนัดมันแค่หนังสือเก่าๆเท่านั้นเอง แพทพูดเสียงเบาเธอดูเหมือนจะไม่สนใจเรื่องแปลกๆพยายามหาทางทำให้ตัวเองรู้สึกปลอดภัย ในขณะที่ทุกคนกำลังสนใจหนังสือที่แป้งหยิบขึ้นมาเสียงแปลกๆดังขึ้นมาจากห้องด้านหลังเสียงที่เหมือนกับการลากของหนักๆบนพื้นไม้เก่า ทำให้ทุกคนสะดุ้งและหันไปมองกัน อะไรนะตั้มถามเสียงดังพร้อมมองไปที่มุมมืดของบ้าน ไปดูหน่อยไหมนัทถามอย่างลังเลเพราะรู้สึกถึงความไม่สบายใจที่เริ่มครอบงำเขา ทุกคนไม่กล้าตอบทันทีแต่ในที่สุดพวกเขาก็เดินไปยังห้องที่มาจากเสียงนั้น ด้วยความระมัดระวังทุกคนพยายามเดินไปด้วยความเงียบที่สุดเท่าที่จะทำได้เมื่อถึงประตูห้องที่ถูกปิดสนิทพวกเขาสังเกตเห็นว่าไม้ประตูดูเก่า และงอไปตามกาลเวลาของมัน พวกเราเปิดมันไหมแป้งถามเสียงสั่นเล็กน้อย เปิดสิอย่าขี้ขลาดตั้มพูดเบาๆแต่เสียงของเขากลับไม่ได้แสดงถึงความมั่นใจเลย นัดดึงลูกบิดและผลักประตูเปิดออกชั่วขณะนั้นทุกคนหยุดหายใจเพราะสิ่งที่พวกเขาเห็นทำให้ทุกคนต้องสะดุ้ง ในห้องนั้นเต็มไปด้วยเศษข้าวของเก่าๆกระจัดกระจายเต็มพื้นมีแสงสลัวจากช่องหน้าต่างที่ปิดผ้าม่านไว้ทว่าสิ่งที่ทำให้พวกเขากลัวที่สุดคือร่องรอยการเคลื่อนไหวของบางสิ่งที่เหมือนจะเดินอยู่ในห้องนี้มีรอยทางฝุ่น ที่ดูเหมือนจะเพิ่งถูกทำให้หายไปเมื่อไม่นานมานี้ ไม่ใช่แป้งพูดเสียงเบาแต่ใบหน้าของเธอซีดลงไปหมด พวกเราออกไปเถิดนัดพูดเสียงสั่นพลางมองไปที่สิ่งที่อยู่ในห้องนั้นเห็นแค่เงามืดที่เหมือนจะเคลื่อนไหวไปมา ทันใดนั้นเสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นในหูของพวกเขาออกไปเสียงนั้นเหมือนจะมาจากทุกทิศทางและมันทำให้หัวใจของพวกเขาหยุดเต้น กลุ่มเพื่อนวิ่งออกจากบ้านพักร้างอย่างตื่นตระหนกกลับมาที่บริเวณที่ตั้งแคมป์แล้วพยายามตั้งสติทุกคนยังคงรู้สึกเหมือนถูกตามล่าด้วยบางสิ่งที่ไม่อาจเห็นแต่มันทำให้หัวใจเต้นแรงและไม่สามารถคลายความกลัวได้เลย เฮ้ยนี่มันอะไรกันแป้งถามเสียงสั่น ขณะนั่งลงบนพื้นเต็นท์ ที่ยังไม่ได้กางจิตใจของเธอเตลิดไปไกลจากสถานการณ์นี้แล้วเธอพยายามรวบรวมความกล้าแต่ภาพที่เธอเห็นในบ้านพักร้างยังคงติดตา ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร ตั้มพูดพร้อมกับนั่งลงข้างๆทุกคนพวกเขาพยายามดื่มน้ำเพื่อคลายความตื่นเต้น นัดนั่งเงียบๆเขาจับหนังสือเก่าที่แป้งพบในบ้านไว้ในมือเขายังคิดไม่ตกเกี่ยวกับคำพูดของแป้งเมื่อครู่ว่า สาปแช่ง มันเป็นคำที่หนักหนาเกินไปหรือไม่แต่ในขณะเดียวกันเขาก็ไม่สามารถปฏิเสธความรู้สึกแปลกประหลาดที่เกิดขึ้นในบ้านได้ เออแล้วพวกเราจะทำไงต่อดีแพทย์ถามขณะที่ทุกคนเริ่มรู้สึกอึดอัดกับความเงียบที่ปกคลุมรอบๆตัวพวกเขาหลับตาและพยายามจะลืมเรื่องราวที่เกิดขึ้นแต่กลับไม่สามารถทำได้ เสียงฝนเริ่มตกลงมาอย่างหนักป่ารอบๆตั้งแต่นั้น ก็เริ่มมีเสียงดังของสายฝนที่กระทบกับใบไม้ทำให้บรรยากาศในแคมป์ยิ่งทวีความเงียบสงัดและขลังทุกคนหันมามองหน้ากันเหมือนกำลังตั้งคำถามเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นที่บ้านพักร้าง ลองกลับไปดูอีกทีไหม นัทถามอย่างลังเล ไม่เอาแล้ว แป้งตอบเสียงสั่น เราควรไปหาทางออกจากป่านี้ให้เร็วที่สุด มันน่ากลัวเกินไปแล้ว แต่ทว่าความกลัวกลับทำให้พวกเขายิ่งอยากรู้ความจริงมากขึ้นนัทไม่ได้พูดอะไรแต่เขากลับคิดถึงสิ่งที่พบ ในหนังสือเก่าหนังสือที่ดูเหมือนจะเกี่ยวข้องกับคำสาปบางอย่างเขารู้สึกเหมือนบางสิ่งในนั้นกำลังพยายามบอกอะไรบางอย่าง เขาจึงตัดสินใจกลับไปที่บ้านพักร้างอีกครั้งโดยไม่บอกเพื่อนคนอื่นๆในกลุ่มเมื่อความกลัวเริ่มคลายลงเขาตัดสินใจว่าจะต้องหาคำตอบให้ได้แม้จะต้องเผชิญกับความอันตราย พวกเราควรไปกันไหมตั้มถามหลังจากที่เห็นนัดลุกขึ้น ไม่ต้องไปหรอกแป้งพูดเสียงเครียดมันไม่ปลอดภัยแล้ว แต่ไม่ทันที่ใครจะหยุดนัดเขาก็เดินไปทางประตูเต็นท์และออกไปยังป่าท่ามกลางฝน ที่ตกลงมาอย่างไม่หยุดหย่อนเขาไม่ฟังคำห้ามจากเพื่อนๆเพราะเขาคิดว่าเขาต้องหาคำตอบให้ได้ ตอนนั้นในบ้านพักร้าง นัดเดินเข้าไปในบ้านอีกครั้งเขาหันมองไปรอบๆสถานที่นั้นเงียบสงัดไม่มีเสียงใดๆนอกจากเสียงฝนที่ตกลงมาและเสียงหอบของเขาเองในมือเขายังถือหนังสือเก่าเล่มนั้น ซึ่งตอนนี้เขาเริ่มรู้สึกว่าหนังสือเล่มนี้อาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการปลดปล่อยคำสาปที่อยู่ที่นี่ เมื่อเดินเข้ามาถึงห้องที่เคยพบสิ่งประหลาดเขาก็หยุดลงและมองไปที่พื้นไม้เก่าๆที่ยังคงมีรอยเท้าหนักๆตามทางฝุ่นทุกสิ่ง ยังเหมือนเดิมไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆแต่เขากลับรู้สึกได้ถึงบางสิ่งที่แปลกประหลาดซึ่งไม่สามารถอธิบายได้ ออกไปเสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้งในหูของเขาทำให้หัวใจของเขาหยุดเต้น นัดรีบหันไปและเห็นเงาในมุมห้องแสงจากหน้าต่างทำให้เงานั้นค่อยๆขยับขึ้นมารูปร่างไม่ชัดเจนแต่เขารู้สึกเหมือนมีบางสิ่งมองเขาจากมุมมืด ทันใดนั้นหนังสือในมือของนัดก็สั่นไหว จนเขาต้องรีบวางมันลงบนโต๊ะไม้เก่าขณะที่เขาก้มลงไปมองหนังสือที่แปลกประหลาดเล่มนั้นเสียงกระซิบนั้นดังขึ้นใกล้หูเขามากขึ้นอีก ออกไปไป นัดหันไปมองเห็นประตูห้องที่เคยปิดอยู่ตอนแรกตอนนี้มันเปิดออกแล้ว อย่างไม่รู้ตัวเขารู้สึกถึงความเย็นเยียบที่พัดผ่าน จากประตูและก่อนที่เขาจะสามารถขยับไปไหนเสียงกระซิบก็เบาลงและตามมาด้วยการปรากฏตัวของเงาในห้องอย่างช้าๆนัดยืนนิ่งอยู่ในห้องนั้นท่ามกลางเงามืดที่เริ่มค่อยๆคืบคลานเข้ามารอบตัวเสียงกระซิบที่ดังขึ้นในหูของเขายังคงตามติดไม่ห่าง ออกไปไปไปเสียงนั้นยิ่งดังขึ้นและใกล้เข้ามากว่าที่เคย เขาหันหลังกลับไปมองที่ประตูห้องที่เปิดออกแต่ก่อนที่เขาจะตัดสินใจเดินเข้าไปข้างในเสียงแปลกๆดังขึ้นอีกครั้งแต่ครั้งนี้มันไม่ได้มาจากเงาในห้องแต่กลับมาจากมุมมืดที่อยู่ข้างๆตัวเขา ใครนัทตะโกนเสียงดังออกไปแต่ไม่มีคำตอบจากสิ่งใด ในขณะที่เขากำลังเตรียมตัวที่จะเดินออกจากห้องนั้นเสียงฝนที่ตกหนักจากภายนอกกลับหยุดเงียบลงทันทีทุกสิ่งรอบตัวกลับเงียบสงัดเสียงกระซิบที่ดังอยู่ในหูของเขาก็หายไปหมดกลับกลายเป็นความเงียบที่หนาวเย็นจับขั้วหัวใจ ทันใดนั้นแสงไฟจากด้านนอกก็ดับลงร่างของนัทยืนอยู่ในความมืดสนิทไม่มีแสงไฟจากภายนอกที่จะช่วยให้เขามองเห็น ไปเสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้งจากด้านหลังเขาหันไปมองเห็นร่างหนึ่งที่ยืนอยู่ในมุมห้อง มันเป็นร่างของผู้หญิงในชุดเก่าผมยาวดำขลับและใบหน้าที่ซีดขาวช่างดูเหมือนภาพหลอนที่น่าสยดสยอง เธอคือใครนัทถามเสียงสั่นเขาพยายามไม่ให้ตัวเองตกใจแต่คำถามนั้นกลับกระตุ้นความกลัวในใจของเขาให้ทวีความรุนแรงขึ้น ผู้หญิงในชุดเก่าหัวเราะเบาๆเสียงของเธอดังขึ้นเหมือนเสียงกระซิบที่มาจากมุมมืดเจอฉันแล้ว หรือมาหาฉันถึงที่นี่หรือ นัทพยายามก้าวถอยหลังแต่ทว่าไม่สามารถขยับขาไปไหนได้เหมือนกับมีบางสิ่งยึดขาเขาไว้เขาพยายามดึงขาตัวเองออกจากพื้นแต่ก็ไม่สำเร็จร่างของเขาเหมือนถูกดึงให้เข้าไปใกล้กับเงาที่กำลังยืนอยู่ ออกไปเสียงของผู้หญิงดังขึ้นอีกครั้งอย่าอยู่ที่นี่เลย ฉันจะไม่ปล่อยให้ใครออกไปจากที่นี่ได้อีก คำพูดเหล่านั้นเหมือนคำสาปที่พันธนาการเขาไว้ร่างของเขาพยายามขยับแต่กลับเหมือนจะถูกดึงดูด ให้เข้าไปในมืดมิดนั้น ที่แคมป์ในป่าเพื่อนๆของนัท เริ่มรู้สึกถึงบางสิ่งที่ผิดปกติพวกเขามองไปยังที่ตั้งของเต็นท์ที่นัทบอกว่ากำลังจะไปแต่ตอนนี้เขาหายไปอย่างไร้ร่องรอย นัทแป้งตะโกนเรียกชื่อเพื่อนของเธอด้วยความกังวลนัท มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมเขาถึงหายไปได้ตั้มถามด้วยความตกใจ แต่ไม่มีใครตอบได้ทุกคนรู้สึกได้ถึงบรรยากาศที่เริ่มแปลกไปเสียงฝนที่หยุดตกและความเงียบที่ครอบงำป่าทำให้พวกเขารู้สึกถึงความไม่ปลอดภัยที่แผ่ซ่านออกมาจากที่ไหนสักแห่ง พวกเราต้องไปหานัทให้เจอแพทพูดเสียงแข็งทำหน้าตาที่เต็มไปด้วยความกลัวแต่ก็เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ใช่พวกเราต้องหามันให้เจอแป้งเสริมพวกเขาทุกคนพยักหน้าตกลง และเริ่มเดินไปในทิศทางที่คิดว่านัทอาจจะไป พวกเขาเดินเข้าไปในป่าลึกโดยไม่มีการพูดอะไรเลยแต่ทุกคนต่างรู้สึกถึงความผิดปกติ ในบรรยากาศรอบตัวข้างๆทางเดินมีความมืดที่ทวีความหนาขึ้นทุกทีเหมือนกับมีบางสิ่งเฝ้าดูพวกเขาอยู่ทุกฝีก้าว ทันใดนั้นเสียงกระซิบดังขึ้นจากท่ามกลางต้นไม้ออกไป ทุกคนหยุดเดินทันทีหันไปมองรอบตัวแต่ไม่เห็นอะไรนอกจากความมืดและเงาในป่า นี่มันอะไรกัน แป้งถามด้วยเสียงสั่นมือของเธอจับแน่นกับแขนของตั้ม เราต้องไปหานัทแพทตอบเสียงเบาขณะที่กลุ่มเพื่อนพยายามเดินไปตามเส้นทางที่คิดว่าเป็นทางไปบ้านพักร้าง การเดินทางกลับเข้าไปในบ้านพักร้างทำให้พวกเขารู้สึกถึงความกดดันและความหนาวเย็นที่เพิ่มขึ้นจนในที่สุด พวกเขาก็มาถึงหน้าประตูบ้านที่เปิดออกมาครั้งก่อน ประตูยังคงเปิดอยู่เหมือนเดิมท่ามกลางความเงียบที่ไม่คาดคิด ทุกคนยืนอยู่หน้าบ้านในความมืดเสียงฝนที่เริ่มตกลงมาอีกครั้งกลายเป็นเสียงที่คุ้นเคยจนทุกคนเริ่มตั้งสติ กลุ่มเพื่อนยืนอยู่หน้าประตูบ้านพักร้างท่ามกลางฝนที่ตกลงมาอย่างไม่หยุดหย่อน ความเงียบในอากาศทำให้ทุกคนรู้สึกถึงความหนาวเย็น ที่ไม่ใช่แค่จากอากาศแต่เป็นความหนาวเย็นจากบางสิ่งที่แฝงตัวอยู่ในบ้านหลังนี้พวกเขาไม่รู้ว่าจะพบกับอะไรบ้างในครั้งนี้แต่ทุกคนต่างยืนอยู่ในความหวาดกลัวเพราะพวกเขาทราบดีว่านัดหายไปอย่างไร้ร่องรอย เราจะทำยังไงดี แป้งถามเสียงสั่นขณะยืนอยู่ข้างๆ ตั้ม ไม่มีทางเลือกเราต้องเข้าไปหานัด ตั้มตอบเสียงแข็งแต่ภายในใจกลับเต็มไปด้วยความกลัวเขารู้ว่าถ้าพวกเขาตัดสินใจไม่เข้าไปพวกเขาอาจจะไม่มีโอกาสได้หานัดเจออีก กลุ่มเพื่อนก้าวเข้าไปในบ้านมืดและเย็นเยือกเหมือนเดิม เสียงฝนที่ตกหนักดังขึ้นคล้ายกับเสียงหัวใจที่เต้นอยู่ในความเงียบทุกคนพยายามหันมองไปทางต่างๆของบ้านแต่มันดูเหมือนจะไม่มีอะไรเคลื่อนไหว นัดแป้งตะโกนเรียกชื่อของเพื่อนที่หายไปแต่ก็ไม่มีคำตอบกลับมา พวกเขาเดินไปตามทางเดินในบ้านที่เต็มไปด้วยฝุ่นหนาบรรยากาศในบ้านยิ่งแปลกประหลาดขึ้นทุกๆก้าวที่เดินเข้าไปเหมือนกับว่าแรงกดดันที่พวกเขารู้สึกก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนทำให้หายใจไม่ออก ในขณะที่พวกเขากำลังเดินไปในห้องที่เคยพบร่องรอยแปลกๆก่อนหน้านี้เสียงกระซิบกลับดังขึ้นอีกครั้ง ออกไปอย่ามา ไปไปไป ทุกคนสะดุ้งและหยุดเดินทันทีแป้งหันไปมองที่มุมมืดของห้องซึ่งตอนนี้เริ่มมีแสงบางๆจากนอกหน้าต่างสะท้อนเข้ามาทว่าในแสงนั้นทุกคนเห็นร่างบางๆที่เคลื่อนไหวในเงามืดเป็นผู้หญิงในชุดเก่า เธอคือใครแป้งถามเสียงสั่นมือของเธอจับแขนของตั้มแน่น ไปออกไปเสียงนั้นตอบกลับมาอย่างค่อยเป็นค่อยไป พวกเธอไม่ควรมาที่นี่ร่างผู้หญิงพูดเสียงเบาดวงตาของเธอไม่มีแสงสะท้อนเหมือนคนทั่วไปพวกเขาสามารถเห็นได้เพียงความว่างเปล่าในนั้นทันใดนั้นร่างของผู้หญิงในชุดเก่าก็ลอยขึ้นจากพื้นและร่างนั้นค่อยๆเปลี่ยนแปลงเป็นเงาหมอกที่ลอยวนไปมารอบๆตัวพวกเขาเสียงหัวเราะต่ำดังขึ้นรอบๆทุกคน อะไรที่ทำให้เธอต้องอยู่ที่นี่นัดถามเสียงสั่นเขาไม่ได้รู้สึกถึงอันตรายเหมือนก่อนหน้านี้ความกลัวในใจเริ่มหายไปแล้วเขาเหมือนจะรู้จักวิญญาณผู้หญิงคนนี้ ฉันถูกสาปร่างนั้นพูดเบาๆหลายปีก่อนฉันถูกฆ่าตายโดยผู้ที่เคยรักฉันฉันติดอยู่ในที่แห่งนี้ต้องซ่อนตัวตลอดไป ทุกคนต่างมองหน้ากันคำพูดของเธอทำให้พวกเขารู้สึกสะเทือนใจรู้สึกถึงความเจ็บปวดที่ถูกฝังอยู่ในใจของวิญญาณนี้ เราจะช่วยเธอได้ไหม แป้งถามขึ้นด้วยความสงสารน้ำตาของเธอเริ่มคลอในตาเธอรู้สึกว่าบางทีความหายนะที่พวกเขาต้องเผชิญอยู่นี้ อาจจะเกิดจากความเจ็บปวดของวิญญาณที่ถูกลืม วิญญาณนั้นยิ้มบางๆก่อนจะพูดต่อ หากคุณอยากช่วยคุณต้องปลดปล่อยฉันจากคำสาปนี้ไม่อย่างนั้น คุณจะไม่ออกจากที่นี่ได้ นัดเงยหน้าขึ้นและมองเห็นหนังสือเก่าที่เขาหยิบขึ้นมาจากที่บ้านก่อนหน้านี้อยู่บนโต๊ะเขาก้าวไปหยิบมันขึ้นมาและเปิดอ่านด้วยความระมัดระวัง นี่คือคำแนะนำในการปลดปล่อยวิญญาณจากคำสาปนัดพูดเบาๆขณะที่เปิดหนังสือออกไปเรื่อยๆจนถึงหน้าหนึ่งที่มีคำโบราณเขียนไว้ คุณต้องอ่านคำสาปนี้ให้ครบ วิญญาณนั้นพูดขึ้นอย่างน่าสงสาร มันจะปลดปล่อยฉันจากที่นี่ นัดหยุดนิ่งเมื่อได้ยินคำแนะนำจากวิญญาณเขาเริ่มอ่านออกเสียงคำที่เขาไม่เคยได้ยินมาก่อนเสียงคำเหล่านั้น เริ่มก้องกังวานในห้องความเย็นเยียบที่เคยล้อมรอบพวกเขาค่อยๆเบาบางลง ทันใดนั้นแสงจากภายนอกบ้านก็เริ่มส่องเข้ามาพวกเขาสังเกตเห็นว่า ในที่สุดวิญญาณนั้น เริ่มจางหายไปอย่างช้าๆภาพของผู้หญิงในชุดเก่าเริ่มละลายเป็นหมอกสีขาวก่อนที่จะหายไปอย่างสมบูรณ์ เมื่อวิญญาณหายไปความเงียบที่เคยปกคลุมทุกอย่างก็หายไปตามนั้นกลุ่มเพื่อนรู้สึกถึงการปลดปล่อยและความสงบที่กลับคืนมา นัดนายเป็นยังไงบ้าง แป้งถามเสียงเบาเมื่อเห็นว่าเพื่อนของพวกเขายืนอยู่ตรงกลางห้องอย่างปลอดภัย ผมผมไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไงนัดตอบด้วยเสียงที่เบาลงเขารู้สึกเหมือนกับตัวเองได้กลับมาเป็นคนเดิม หลังจากที่เผชิญหน้ากับวิญญาณที่ทุกข์ทรมาน ในที่สุดเพื่อนๆของเขาทุกคนก็เดินออกจากบ้านหลังนั้นและได้กลับไปยังที่ตั้งแคมป์ทุกอย่างกลับมาสงบเงียบอีกครั้งราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย เมื่อพวกเขากลับถึงแคมป์แสงสว่างจากดาวที่ส่องมาในท้องฟ้าเหมือนจะบอกพวกเขาว่าทุกสิ่ง ได้ผ่านพ้นไปแล้วความมืดที่เคยอยู่ในหัวใจของพวกเขาก็เริ่มจางหายไปแต่พวกเขาจะไม่มีวันลืมเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่บ้านพักร้างในป่าลึก การปลดปล่อยที่เกิดขึ้นนี้ไม่ได้แค่ช่วยวิญญาณจากคำสาปแต่มันยังช่วยให้พวกเขาได้เรียนรู้ถึงความหมายของการปลดปล่อยจากความกลัวและการยอมรับความจริงของอดีต